สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านท่านผู้ชมทุกคนมาพบกับช่องตามอุบลคนสีเกตครับ
ครับ ครับ ครับผมสวัสดีครับ
มื้อนี้ก็
คำแสง มานาเด้อครับ
แม่นได้ตื่นแต่เช้าครับก็
ตื่นแต่เช้า
คิด เหมือนเช้าอยู่เช้าอยู่เนาะทุกคนแดดบ่ทันออก <laughs> มื้อนี้ว่าสิพากันกินข้าวอยู่บ้านก่อนครับสิเฮ็ด
เออ แดดบ่ทันออกพี่น้อง อืม
แกงหน่อไม้กินหน่อไม้ก็แม่นหน่อไม้น้องเพิ่นเอามาฝากล่ะครับกับ
ครับครับ
หอยหอมเนาะ
กับหอยหอม
แม่น
มื้อนี้เป็นตอนเช้าของวัน อ่าวัน
วันวันเสาร์
วันเสาร์เนาะ
แม่นครับวันเสาร์
ก็ได้นอนมา ได้ ได้มาพักฮอดคืนหนึ่งแล้วพี่น้องเนาะ ก็ตื่นเช้ามาพี่น้อง
แม่น
พี่ตามเพิ่นสิแกงหน่อไม้สู่ สู่น้องกินยามเช้า
บ่ให้น้องรัฐให้น้องรัฐ
น้องรัฐบ่
เออ แต่ว่าตื่นเช้ามาก็มาแกะหน่อหน่อไม้ท่าก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งครับ
ให้น้องรัฐเนาะ อืม เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศในการกินหรือว่าการปรุงแต่งการเฮ็ดเนาะ
แม่นแม่นครับผม
มื้อนี้พาพาอยู่ในเรือนเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
มื้อนี้พี่กิ่งบ่ได้ไปทำงานบ่
บ่ครับมื้อนี้พี่กิ๊ก
หยุด
หยุด หยุดละหยุดตอนต้อนรับน้องๆ
<laughs> หยุดน้องมาหานี่หยุด <laughs> เออ
บ่เป็นหยังครับ ดนๆได้มาพ้อกันได้หากันเนาะ
เดี๋ยว ครับ
ก็น้องกิ๊กเพิ่นก็เลยได้หยุดงานมื้อนี้
กิน กินข้าวแล้วก็สิพากันออกนอกเนาะแม่นบ่
แม่นกินข้าวแล้วก็รอติดตามเบิ่งล่ะครับว่าสิไปทางใดแหน่แพลนตอนนี้บ่มีบ่อยากให้บ่อยากให้รู้ก่อน
อื ม
ให้ไปแบบปึ๊บเออเจอหม้องนี้หม้องนี้ไปเลย มันมันจั่งมีความตื่นเต้น
แม่น แบบว่าไปหาเลาะ ไปเลาะเลยเนาะ
แม่นแม่นเราเราไปเลาะเลย
แบบอยากอยากไปไสก็เข้าไปเลยนะ
แม่นครับ อยากไปหม้องใดพ้อหม้องใดก็เอาที่มันสะดวกปุ๊บเราก็เข้าวับไปไป
อืม ไป
เดี๋ยวพี่สิไปตัดตะไคร้ก่อนไปเบิ่งน้องรัฐเพิ่น
เลาะ ครับครับ ไปพี่น้อง เดี๋ยวพาเบิ่งบรรยากาศในน้องรัฐสิแกงหน่อไม้สู่พี่ๆกินคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ มาเบิ่งนำกันเนาะว่าสิเป็นจั่งใด คนลาว คนลาวแกงหน่อไม้คนไทยกินพี่น้อง คนลาวแกงหน่อไม้ให้คนไทยกิน คนไทย อ่า อยากถามเนาะพี่น้องเนาะ คนไทยเขากินแบบว่าแกงหน่อไม้นี่เขาใส่ ใส่กะปูอยู่บ่พี่น้อง ใส่กะปู คล้ายคล้ายว่ากะปู กะปูเน่าอะนะพี่น้องเนาะ อยากรู้คือกันพี่น้องว่าคนไทยเขาใส่กะปูเน่าบ่เขาแกงหน่อไม้เนาะ คืออยากคือฝั่งลาวเราอยู่บ่เนาะพี่น้อง ฝั่งลาวก็บางเขตเขาจะ ส่วนมากเขาจะใส่เลยแหละพี่น้อง แต่ว่าอยาก อยากถาม เอฟ ซี เบิ่งเนาะว่าใส่อยู่บ่ เขาใส่อยู่บ่นะ
ใส่หยัง
แต่ว่าเขากินอยู่ทางนี้เขาแกงหน่อไม้นะ เขาใส่กะปูเน่าอยู่บ่ ใส่ ใส่ยะนางใส่ปลาแดกอยู่บ่นะ
ใส่ใส่แต่ปลาร้า
ใส่แต่ปลาร้าเนาะ
แม่นเดี๋ยวพี่ล้างก่อนแป๊บหนึ่ง
ปลาร้า
ใส่แต่ปลาร้าอยู่แถวนี้
อืม
สบายดีพี่น้อง
แต่ว่าก็ อันนี้มันเป็นสูตรลาวแต่ว่าคันบ้านพี่เลยนี่
อืม
ใส่กะทิเด้
หึ
แกงหน่อไม้ใส่กะทิบ่
<laughs> นี่ล่ะสิแปลกอย่างหนึ่ง
แม่ใส่กะทิ
เขากินแบบแบบไทยอ่ะ เคยเห็นเคยเห็นบ่
เคยเห็นอยู่อันนั้น
เคยเห็นในตลาดนัดปะ
เจ้าเคยเจ้าเคยกินอยู่บ่เลย
เอื้อย บ่เคยเห็นเขาถ่ายในคลิปว่า
อืม
แกงหน่อไม้ใส่กะทิ
ใส่กะทิพี่น้อง
แม่นอันนั้น
แฮ่งแปลกไปคักพี่น้องเนาะ
เห็นเอื้อยเป็นเป็นผู้ถ่ายเราถ่ายคลิปลงอันนี้
แฮ่ง แฮ่ง แฮ่งแฮ่งแปลกไปอีกแบบหนึ่งบาดนี้ ใส่ใส่กะทิมันสิเข้ากันอยู่บ่
อันนั้นจะ
อืม
ข้าวมันเป็นมันเป็นเมนูไทยจั่งใดนี่ล่ะเพราะว่า
ใส่พริกเผานำเลย
อืม
แถวบ้านพี่จะเป็น ไอ้ชนเผ่าเขมรเนาะ
อืม
เขาสิกินแบบอาหารไทยๆแหน่ทุกอย่างต้องแกงกะทิหมดขนาดเคยไป
อืม
กินอยู่หมู่บ้านลาวไอ้แกงหยวกกล้วยน่ะใส่ไก่เขาก็ใส่ธรรมดาแต่บ้านพี่
อืมใส่กะทิ
ต้องใส่กะทิแม่น
เออ
แกง อะไรเขียวๆผักขี้เหล็กอะ ใส่กะทิเออ
เออแกง
อืม
แกงขี้เหล็ก
บ้านเราก็ก็ใส่ใส่ใส่คือกันเนาะแกงขี้เหล็กใส่กะทิเนาะ
ก็ใส่ ใส่แม่นใส่บางคนบางคนมักกินขมก็เอา
อืม
แม่น
ใส่ แต่ว่า <laughs> หน่อไม้นี่ใส่อยู่บ่
หน่อไม้นี่บ่เคยได้ยินแหม บ่เคยบ่เคยเห็นแหมว่าสิแกง
อ่า คล้ายๆ มันอยากคล้ายๆอ๋อแกงเผ็ดได้ปะ
เนาะ
แม่นก็สิประมาณนั้นแต่ว่าบ่เดะบ่ได้ใส่บ่ได้ใส่
เออ
พริกแกง
อ่า
แบบเพียวๆนี่ล่ะธรรมดาเราเลย
อืม มาพี่น้องตอนนี้ก็ อัน ต้มหน่อไม้เนาะเดี๋ยวจักหน่อยมันก็จืดเลยพี่น้องต้มให้หน่อไม้มันจืดพี่น้อง
คิดว่าเอาเลยเป็นหยัง
หึ
ต้มถิ่มอยู่บ่
โอ้ยสูตร
อันนี้ นึ่งหอยหอมครับ
สูตรตั้งล่างบ่
สูตรตั้งล่างสูตรตั้งล่าง
สูตรตั้งล่าง หอยหอมสูตรตั้งล่างเนาะ
นั่นตั้งล่างเพิ่น เพิ่นบอกมาว่าเราต้องเราต้องนึ่ง
อืม
แต่ว่าอั่น เชฟสกลเพิ่นเฮ็ดให้กินอู้ผัดแซ่บเดะแต่ว่าเฮ็ดเฮ็ดบ่เป็นนำเพิ่น
คักเนาะอุ้ยเชฟสกล เชฟสกลนี่สุดยอดพี่น้องเนาะ
แม่นครับ
คักๆทุกเมนูทุกอ่า อันหยังทุกอย่างแม่น
ทุกอย่างเลยเพิ่นเฮ็ดอะ
สุดยอดเลย
เฮ็ดเบิดเลย
เฮ็ดได้ทุกอย่าง
เชฟเลยอือยอมรับอีหลีพี่น้องเป็นอ่า อันเชฟประจำครัวพี่ดอนเนาะ
บ้านนาใน
<laughs> เชฟประจำประจำบ้านแม่น
ก็ได้ทุกบ้านเวลาเออแต่ว่าเป็นเชฟประจำบ่าวดอนเนาะ
แม่น ทีมงานเพิ่น มีครั้งหนึ่งเพิ่นเข้าไปอยู่ในอยู่ในปากเซเนาะเพิ่นไปเฮ็ดสู่กิน
แค่ได้ปิ้งแค่เนาะเออ
แม่น เพิ่นไปผัดผัดแขอบแขอยู่นี่แหละ
เออที่เห็นในอัน
ผัดเผ็ดอิหยังนี่แหละโอ้สุดยอดเลย
เห็นในช่องตัวย้อยเด้เพิ่นตัวย้อยเพิ่น
เชฟสกล
สั่งแขมาเนาะ
มาพี่น้องตอนนี้ก็ ติดตามติดตามอบหอยน้องรัฐเพิ่นสิแกงหน่อไม้เนาะสิสิตำยะนาง
เดี๋ยวให้เตรียมเครื่องเตรียมของเข้ากัน
อืม
ไว้มื้อก่อนกินนำกันล่ะครับทุกคน
ครับ
แต่ว่าก็ชมบรรยากาศการเฮ็ดไปเรื่อยๆ
นี่ ของก็มียะนางมีไผ่ผักนางแยง บ่แม่นผักแยงเด้อพี่น้อง
ผักคะแยง
ผักกะแยง
ผักขะแยง แล้วก็ หมากหมากกฐิน
มะถินเราก็ว่า
บักกฐินบ่หรือว่าหมากกฐิน
กฐินนี่แหละธรรมดา
กฐินเนาะ คือกันคือกัน นี่พี่น้อง ตัวนี้เนี่ยให้พี่ตามปอกแล้วก็จ้ำแจ่ว มีแจ่วพี่น้อง มีแจ่วให้พี่ตามปอกแล้วก็จ้ำแจ่วนี่สุดยอดเลย แซ่บ มีแจ่วกะปิแจ่วหยังนี่แหละพี่น้อง
เอาต้องเฮ็ดเจียวนำเนาะ น้ำพริกก็ได้
อืม
เฮ็ดน้ำพริกเจียวหน่อไม้ ก็เป็นสิ่งที่สิ่งที่ชอบมากนะครับนี่
หากินได้ยากพี่น้องหน่อไม้ไร่
แม่นหน่อไม้ไร่น้องว่า คัน ผมเฮ็ดทุกครั้งก็มีแต่หน่อไม้จากบ้านเพื่อนมันเป็นหน่อไม้ปลูกก็
อืม
แซ่บบ่ก็แซ่บแต่มันหวานมักแบบให้มันขม ขมปะแล่มปะแล่มน้ำเขียวๆเหนียวๆนี่มักอีหลี
ต้ม ต้มบ่จืดแล้วต้มบ่อยากสุกแล้วมันสิขม
แม่นบ่บ่บ่นี่พี่ว่าพอแล้วเด้ต้มเลยมันขม
อืมให้มันขมนิดๆเนาะ
แม่นขมนิดๆคันแม่นจืดหวานนั่นมันมันบ่แซ่บอีหลีพี่พี่ก็บ่มักปานใด
มันมัน มันก็สิสร้างรส สร้างรสชาติอีกแบบหนึ่งเนาะ
แต่ว่าเราก็หาแบบซี้บ่ได้เราก็ เอาแบบง่ายๆล่ะครับเนาะทุกคนพอได้กินเนาะ
อืม ไปพี่น้องไปติดตามมันนำกันเนาะตอนนี้ก็ ให้น้องรัฐเพิ่นตำย่านางเฮ็ดหยัง หลายๆอย่างนี่แหละพี่น้อง
แม่นๆ
ไป
เขาอันเขามาพี่ตาม
เอามาบ่ได้มา
อ่า
อิหยัง
คนหยุดงานคือตวยแท้มื้อนี้
อ้า
น้องกิ๊กก็ได้ ตื่นแล้วครับ
ตื่นแล้วว่าซั่น
<laughs> เพิ่นตื่นแต่เช้าพู้นล่ะมาเมี้ยนบ้านล้างถ้วยล้างบ่วงก็ได้เข้าไปอาบน้ำเนาะตอนนี้ก็ได้ออกมาเฮ็ดกับข้าวซอยน้องรัฐครับเฮ็ดหยังครับน้องกิ๊ก
ผัดบักมะระ
ผัดมะระครับ
ผัดมะระสูตรน้องรัฐ
มะระใส่ไข่สิผัดให้ข้อยกินบ่
อืม บ่
ให้ข้อยผัดคือเก่าบ่
แม่น ให้ซอยให้
น้องรัฐแกงแล้วบ่ครับผม เบิ่งน้องรัฐ
เปิดแก๊สบ่เป็นได้นี่
เอ้า
เอ้าโอ้ พี่น้องน้องรัฐเปิดแก๊สบ่เป็น เราก็บ่ค่อยได้ใช้เนาะน้องรัฐเนาะเอาดังเตาถ่านนี่นะครับ
บ่เกิดมาบ่เคย
โอ้นี่ล่ะของมักเขียวๆแบบนี้ล่ะครับ เขียวอำลำ
เอาเอาสู่ทางได้เลยเนาะ
แม่นเอาสู่ลาวแล้วครับโอ้
อืม
นี่ หอยหอม สูตรไทยโอ้สูตรบ้านต่างล่างสูตรไทยสูตรไทยแต่ว่าไทยเฮ็ดมื้อ
ให้ต่างล่าง
แม่นไทยต่างล่างนั่น
อันนี้มัน
แม่นครับปลาร้าครับ
ปลา
ปลาร้า
เอาปลา
ปลาแดกขวดสีเหลืองก็ได้
บ่อันนี้ดีกว่า
บ่ อืม
ตอนใหญ่เนาะ
ตอนใหญ่สิรวย
เอาแหละตอนใหญ่
ใหญ่
จับใส่
มักแล้วน้องรัฐนี่สีกสีกเป็นตอนเป็นตอนแล้ว
จำเด้เนาะ
ฉีกเป็นตอน
<laughs>
แซ่บแล้วข้าวเหนียวร้อนๆเนาะ
<laughs>
บ่ต้องใส่หลายเด้อแต่
โอ้มีได้สูตรอีกวันนี้
มันมีน้ำบ่แต่ว่าสูตรนี้แซ่บเด้อเอาอันนั้นล่ะ
กินแต่น้ำกินแต่น้ำตอนบ่เหลือ
นี่ใส่อันนี้
เหลือแต่ตอน
พี่กิ๊กพี่กิ๊กจะเฮ็ดหยังนี่
ผัดไข่ผัดไข่ใส่มะระ
ผัดไทย มันมันบ่ขมบ่
บ่ลองกินเบิ่งสูตรกาฬสินธุ์อีกล่ะ
สูตรกาฬสินธุ์นะสูตร
เช่นเคย
อืมสูตรกาฬสินธุ์
คุณพ่อ
บ่เคยกินคือกันแต่กี้ได้ไปกาฬสินธุ์
นะ
ได้ได้ได้ลองแล้วก็ติดใจ
เพิ่นทำสู่กิน อืม
เฮ็ดหลายเทื่อได้ครับ
อืม
แจกเฮ็ดแจกเพื่อนบ้านกินอะ
พี่ต่อนี่โชคดีเนาะ
ตาม
เออพี่ตาม <laughs> ลืมลืมอีกแล้ว
ต่อกับตาม
อืม
ต่อมันเอิ้นง่ายเนาะ
คล้ายๆคำศรีกับคำแสงนี่แหละ
เออ
โอ้ยยังลืมไปแต่คำศรีตลอด
มันน่าจะสุกแล้วล่ะเนาะเนาะเนาะ
ถูกแล้ว
สุกแล้วเนาะ
หอยบ่
แม่นครับ
อืมส่ำหนึ่งก็น่าจะได้เลยเนี่ยสองเซฟพี่น้องสองเซฟสองพังสองรสชาติสองสีมือเอ้า
เมื่อคืนนั่นเชฟลาวมื้อนี้ไทยผสมลาว
อืมเอา
ผสม
แม่นลูกผสม
เอาให้มันกินได้เด้อน้องรัตให้มันกินได้
หน่อไม้นี่แกงจั่งใดก็แซ่บเอ้า
นี่
โอ้ผงชูรสเราก็เปิดเนาะสูเนาะ
แบบนี้เนาะ
บ่ไปขี่มอไซค์เด้เสียทรงผมตอนนี้ขี่มอไซค์บ่ได้เด้ตอนนี้
เสียยันยันเสีย
ส่วนผม
บอกเลยผู้ใดใส่มอไซค์ตอนนี้บ่ไป
ทรงผม เอาใกล้สิแล้วแล้วพี่น้องรอต่อรอต่อต่อไปใกล้สิแล้วแล้วเดี๋ยวเอิ้นพี่อันมากินกินนำกัน
เดี๋ยวสิ กินข้าวนำกันกินข้าว
อืม
โฮมกันโฮแซวแล้วครับมื้อนี้
กินข้าวร่วมพากินปลาร่วมต้อน
ก็ แม่นก็สิได้ไป
อันนี้ก็แม่นอีกได้คำคมไอ้คำซีนะ
อืม
<laughs> ก็สิได้ไปนำกันล่ะก็มื้อนี้มีห้าคนครับที่ออก
อืม
พา
สิพากันออกไปเนาะ
แม่นก็อันดับแรกก็สิไปเบิ่งหม้องใดก่อนก็ยังบ่ทันได้คิดแต่ว่าตอนเที่ยงสิไปกินข้าวอยู่บ้านพี่ต่อครับผม
โอ้
แม่นเพิ่นเรียกน้องๆไปกินลาบเป็ดเพิ่นว่า
ไหนสุดยอดสุดยอดเลย
ก็เลยสิไปเฮ็ดช่วยเพิ่นนำล่ะ แต่ว่าเฮ็ดเลือดแปลงกินได้บ่
โอ้ยคักมักมักนั่นแหละ
โอ้พี่กินเทื่อแรกน้องตัวย้อยน้องคำศรีเฮ็ดให้กินโอ้ยคักขนาดเลย
อืม คักคักคัก
เนี่ย
แต่เราบ่มีผักคือเพิ่นเด้
เออแม่น
ผักลาบ
โอ้ยผักหอมป่นหรือว่า
ผักรวมเออ
สะสะระแหน่บ่หยังเขาเอิ้น
ก็ ก็บ่เกี่ยวมั้ง
บ่มันมีใบอีกใบหนึ่งใบหิ่งๆเออใบคือใบบัวน้อยๆออกเปรี้ยวๆ
พวก ใบมันจะออกเปรี้ยวๆ
อ๋อพัก
ผักอีหยัง
ขาทอง
บ่
ผัก
บ่มี
ข้าว
นั่นแหละ
บ่
ทอง
นั่นแหละ
มีบ่
อืม
แต่บ้านพี่บ่มี
อยู่บ่มีอยู่นี่
ได้แต่หัวสิไคร้กับผักหอมป่นก็พอเลย
เออมี
คัก
สูตรอิ
หอม
สุดยอด
หยังวะ
หอมเปรย์
ห้าห้าเจ็ดบ่อิหยังนะสูตรหยัง
สูตรห้าแปด
ห้าห้าแปด
ห้าแปดห้าแปดเออ
ห้าแปด สามห้ากับห้าแปด
สามห้าห้าแปด
ตัวตัวหน่อยอันสามหาตัวสีใหญ่ๆคือคือ
ตัวใหญ่ก็ห้าแปด
อ๋อ
จะหาแปด
ถ้าสั่นตอนเช้าเราก็ไปสวนสัตว์ก่อน
อืม
แล้วก็ได้รวมอยู่เรือนเรา
ก็ดูก่อนเดี๋ยว เผื่อเราไปที่อื่นก่อนว่าสงสัยว่าจะเข้าไปบ่าย
เอาบายไปถ้าไปบ้านพี่ต่อมันก็ต่อต่อเลยเด้ต่อยาวเลยเด้
ก็เราก็เสียเวลาเอาใช่ไหมล่ะ
สิเฮ็ด
อืม
คือไปกินข้าว
บ่แม่นแล้วสัวสิได้เฮ็ดแล้วสัวสิกิน
เพิ่นก็น่าสิเฮ็ดไว้ท่าล่ะ
บ่มีดอก
<laughs> เอาละพี่น้องรอร็อกินข้าวก่อนเนาะแป๊บนึง
ต่อบ่เฮ ด
ไปครับเบิ่งตอนกินข้าวพุ่นล่ะครับ
พี่น้อง อืมน้องรัต
รู้สึกว่าพี่ต่ออยู่กับพี่กิ๊กนี่จะพูดไทยตลอดเนาะ
แกงแล้ว <laughs>
เออถ้าอีหลีคันคันคุยกัน
เฮาก็ อยากสิงงๆคือกันคันเว้าแบบว่าไทยไทยโดยตรงเลย
ก็เอาบ้านพี่ก็คุยอย่างนี้จริง
อ๋อ
ไทยผสมเขมร ลาวผสมกันแบบนี้แหละ
อ๋อ
จริง
<laughs> มันออกรอเรือหลายอะนะ
ความเชื่อซ่า
เออ
เฮาก็เฮาก็อยากสิงงๆบางคำเนาะ
ถ้าพูด ถ้าเราเว้าอีสาน
อ่า
โอ้สมัยคบกันน่ะฟังบ่รู้เรื่องฟังพี่บ่รู้เรื่องพี่เว้า
อืม
เว้าบ่คล่องจังซี้นะ
จ้าจ้า
อืม
เพราะเราไปอยู่ไทยโดนอะไรอย่างงี้นะ
อยู่ไทยโดน
พี่พี่พี่กิ๊กนี่คนคนไทยบ่คนไทยแท้เลยบ่
ถ้าลูกพี่ต่อนี่สิพูดอิหยังเนาะ
ว้า
ก็เฮ้ยสัญ
เกลียดแท้
สัญชาติไทยนะ
อืม
คนไทยครับ <laughs> ไม่คนอีสานเฮานี่ล่ะคนอุบลศรีเกษนั่นเฮานี่ล่ะ
ลูกครึ่ง อืม
เพิ่นน่ะลาวกว่าพี่เด้พี่จะออก
ลูกครึ่งเนาะ
เป็นไทยแน่
ลูกครึ่ง
ลูกครึ่งเขมร
เขมรแน่
เขมรเขมรกับลาวแม่นครับ
ไทยแน่เขมรแน่ลาวแน่
มันสามครึ่งพุ่นเด้นี่มีไทยลาวเขมรนี่
คือเห็นในคลิปตลอดนั่นล่ะ
อืม
เวลาการเว้าการคุยก็สิเป็นภาษาผสม
แม่นแม่นมันจะออกแบบ
กับอาหารบางอย่างก็สิแปลกตา ฟังทางบ้านเพิ่นกินคนละแบบจั่งซี้นะครับ
อืม
แต่ว่าก็อีสานคือกัน ไปไปเบิ่งตอนกินเนาะครับ
แกงหน่อไม้สุกแล้ว
ครับผม
ใส่ผักกะแยงอยู่บ่ล่ะ
เลย
บ่
มาพี่น้องก็แล้วไปที่เรียบร้อยแล้วแหละ ก็มีอัน ไอ้กิ๊กเพิ่นผัด
มะระใส่ไข่
เอ่อผัดมะระใส่ไข่เนาะแล้วก็
เอาละ น้องรัตเพิ่นเฮ็ดอัน
น้องรัดแกง หน่อไม้
แกงหน่อไม้
พี่ตาม อบหอยอบบ่หรือว่าเอิ้นจั่งใด
จักหนึ่งละ
ไหม
ส่วนคำแสงบ่ได้เฮ็ดหยังพี่น้อง
เอ้า
บ่มีบ่มีมีแต่สามเมนูอยู่นี่
บ่มีเมนู
อืม
คนกินข้าวนำกันครับ
น่ากิน
มาพี่น้อง
ให้แล้วน้องอัน
มามามาพี่อัน กินข้าว มามามา มาชิมเบิ่ง
มาซิมเบิ่ง
มาชิมเบิ่ง
แกงหน่อไม้
สิ
น้ำจิ้มเฮาก็เอาเอาน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่แหละครับ
เป็นกินอยู่เนาะนี่เนาะ
ชิม
อืม
แกงแกงหน่อไม้
หากิน
ก่อน
นี่คิดฮอดอันข้าวเหนียวเนาะ
เออ
คิดฮอดข้าวเหนียวแกงหน่อไม้
แกงจั่งใดให้มันเหนียวตุ้ยๆจั่งซี้วะ
เนาะ บอกให้เบิ่งสูตรนี่
เข้มข้น
มักแบบนี้ยัง
ใช้คำว่าอะไรได้
มาแม่กินข้าว
ใส่หลายหั้นไหมบัดเดี๋ยวนี้เฮ็ด
อืม
เฮ็ดจั่งใดมันสิบ่ไหม้นี่ล่ะ
คนเราต้องคนเลย
อืมใส่ผักกะแยง
มามามา
รสชาติจะออกแปลกๆเนาะแก
มาแม่ มามา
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 เอาโต๊ะมานั่งนี่หัวโต๊ะ
พี่นั่งพี่ก็ได้เดี๋ยวยำยำ
หัวโต๊ะใจ
ยังก็ว่าถูกใจ
<laughs>
เอาลงลงก่อน
มามาที่บอกไฟก็ผ่านนี้แล้ว
มาซิมเบิ่งมาซิมเบิ่ง
เรื่องบอกไฟก็
แซ่บๆครับ
อ่ะไปชิมบอกไฟเดี๋ยวผมมีโอกาสวันชิมได้ผมว่าจะมาชิมเหมือนกัน
หอยหอยหอยหอม
ไปต่างประเทศเด้
ยกมาให้น้องเนี่ย
มาเร็วพวก
ยกมาให้น้องเนี่ย
พี่น้องข้าวเหนียวพี่น้อง
หวานกันสิมาชิมเหมือนกันนะบ่เคยกิน
กินฮอดข้าวเหนียว <laughs> แม่ข้าวเหนียวเบิดแล้วบ่
เออไปเอาของข้าวเหนียวให้
เอาข้าวเหนียวมาให้น้องแน่น้องบ่ชิน
โอ้ยบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
เป็นยังไงเดี๋ยวมา
แบบว่ากินแกงหน่อไม้แบบนี้แหละ
จับ แกงหน่อไม้
อ๋ออ๋อคิดฮอดบรรยากาศข้าวเหนียวเนาะ
แบบว่า เออคิดฮอดบรรยากาศแบบนั้นหั้นนะ
มันจะเป็นภูเขา
อืม
อยู่เที่ยงหน้าเนาะ
อืม
จำเบะจำเบะเนาะอืม
แกงอยู่น่ะ
อืม
มันคือกับเขาเนี่ยอลังการ
อืม
มีลูกโดด บ่มีออกเพกอันนั้นก็เลยใส่ออกเพกตัวนี้
แซ่บมากครับ
ฟาดบ่เผ็ดตีละ
อืม น้องลายเพิ่นมัก
น้องรักใส่กินอยู่แล้ว
มักแบบนี้แหละเพิ่น
รอ
บ่เผ็ดนี่บ่กิน
ว่า
อืม
พี่จะกินเผ็ดบ่ได้ กินได้พอสำนึก
อืม
แม่นคักกับแกงหน่อไม้ล่ะครับทุกคน
เอากินแล้วบ่นี่
อืม
มาลองเบิ่ง
อืม
ลองเลย
เคยกินไหม
บ่เคยกินคือกัน
หอยหอมเป็นหยังเขาคือเอิ้นว่าหอยหอม
หอมเลย
นั่น
นี่ที่เมืองขัดมะละ
มันบ่อยากมาดอก
บ้านบ้านบ้านอ้ายนี่บ้านบ้านน้องนี่เอิ้นอั่น
หอยหยัง
หอยปากแดง
อืมเพราะมันปากแดงเนาะ
หอยปากแดงหรือว่าหอย
อืม
หอยหอยปากปีนหรือว่าหอยปากแดงนี่แหละสองอย่าง
อืม อืมก็บอกผมได้แล้วล่ะ
บ่คมบ่
อืม
มะระบ่
อืมหอย
โอ้
มันบ่ขมก็จังว่าหอยหอมมันหอยอีกแบบหนึ่งเนี่ยมันขม
หอยเรือเหรอ
แม่นบ่หอยคำน้องคำศรีซื้อไปปิ้งมันน่ะ
ใช่
หอยเรือบ่
หอยเรือสิไปปิ้ง
มันจะหน่วยใหญ่กว่านี้
แม่น
อืม
เนาะออกมันๆเนาะ
อืม
แบบ
แม่น
ผัดคือสิแซ่บเนาะ
ออกสีมันๆแซ่บว่ะ
อร่อยมากเลยนะ
ครับ
อืม
แต่ว่าเขาว่าให้กินเทิงอันนั้นเนาะ
ขี้นำบ่
กินหอบ้านเกิด
อืม กินเทิงขี้มันจั่งสิ
ขอบใจ
กินขี้นำพี่น้อง
คือหอยบ้านเกิด
สวัสดีครับ
อาชิมบ่หอย
อันคนศรีสะเกษ
เออ มาชิมบอกไหมครับ บ่เคยกิน สิว่าบ้านนอกอีกเด้อเนาะ
ก็บ้านนอกเรานะเราบ่เคยกินเราก็ว่าบ่เคยกินแหล้วเนาะ
อย่าว่าอย่าว่า
ไม่มัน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 ไม่ได้หากินง่ายนะอา
ผมบ่เคยกินก็เลยผมก็บอกตามตรงนะครับเนาะ
แม่น เอาขนาดมื้อวานนั่น มีเจ้าหน้าที่อยู่ตมเพิ่นถามครับเพิ่นเห็นหอยอะไรทำไมคนหิ้วไปหิ้วมาเยอะจัง ก็เลยบอกให้เพิ่นฟังว่าเป็นหอยหอมครับพี่ลองกินดูนะสักครั้งหนึ่งว่าซี้ มันอร่อยมากๆเลยบอกเพิ่นนะ
นี่มันมันมันกินได้บ่เลยบ่เนี่ย
อืมกิน
แม่นแม่นแม่น
กินได้เบิดเลย จิ้ม
ลองกินหัวมันก่อน
อืม
อันนี้หัวหมด
อันนั้น
อันนี้ขี้มัน
เอาบ่แสดงว่ามีคนเอาไปเดี๋ยวนี้ก็ซิมหัวแล้ว โอ้ยซิมหน่อยแรกก็จะได้กินขี้
ที่จริงเนี่ยบอกก็ให้กินที
กินขี้มันจะได้
กินกินมัน
เชฟสกลเพิ่นบอก
อรรถรส
จะออกแบบมันๆ
เออ
อืม
ขี้มัน
อืม
แซ่บแซ่บ
มันเป็นหอยบนภูไงอ่ะ
อืม
หอยถึงภูเขาเด้
ครั้งแรกคือกัน
เอา ลองกินทั้งขี้ทั้งกินเบิ่ง
เออ
มันจะกินสาหร่ายหยังสาหร่ายหิน
เออมันแสบอีหลี
<laughs> ไข่หิน
แม่น
มันแสบอีหลีตัวล่ะ
บ่คือหอยในนา
ท่านได้กินอยู่
อืม
ผิวโซนแท้เนาะ
ใช่ปะ
<laughs> ได้ปะรีบอีกก่อน
อืม
ยังยังบ่ทันได้เข้าอันอันนั้นอยู่
เป็นอะไร ท่านได้รู้อรรถรส
ตอมรับรสยังบ่ทันได้อันนั้นอยู่ทำงานอยู่
อืม
มันคือเปรี้ยวๆ
เอาอีก
<laughs>
คือบ่หอยหยังวะ บ่คือบ่
มันหวาน
แม่นกินเบิ่งเพียวๆ
สิคือบ่หอยสลิดก็บ่คือนะ
โอ้ยหอยจะดีบ่ได้ไกลดอกบังหอย
มันมันจะนุ่ม
อืม
หอยลายหอยหวานพุ่น
อืมหอยหอยกระต่าย
อืม เป็นน้ำหอยหวาน
แม่น กินหลายบ่ได้ว่ะ
อืม
อิ่ม
เมื่อไหร่ก็แล้วเขาเบิกความมู
อันนี้ข้าวเหนียวนี่
นั่งบ่ปากบ่เบา
อืม อิ่มแล้วล่ะครับผมทีนี้ปิดคลิปก่อนแล้ว <laughs> ผมอิ่มผู้เดียวแล้ว
อิ่มเดี๋ยวกันนี้ อิ่มอยากกับพี่คลิปนี้บอก
ไปพ่อแม่พี่น้องทุกคนครับก็ สิได้ขออนุญาตกินก่อนครับ เดี๋ยวคลิปก็สิยาวเกินไปเนาะเฮาก็ถ่ายตั้งแต่ต้นจนว่าฮอดยามกินข้าว กินข้าวแล้วก็ ให้ทุกคนพ่อแม่พี่น้องรอติดตามเบิ่งเนาะว่าเฮา
สิไปไส
ผมสิพาน้องๆไปทางใดครับแต่ว่าอย่างคือว่าล่ะเฮามาเจอสถานที่ใหม่ๆสิ่งใหม่ๆเมืองหน้านี่ก็สิบ่บ่เห็นครับ เฮาสิขี่น้องพาน้องไปเจอแบบ
ตัด ตัดบ้านนาออก
ครับผม
แม่นคือขออนุญาตตัดบ้านนาออกไปเออ
อืม
ให้น้องไปเจอสิ่งใหม่ๆที่แปลกตาเนาะ
ใส่ว่าคำแสงเมืองกรุง
ครับผม
<laughs> เป็น อี พี อี พี เนาะคำแสงเมืองกรุงไปจังซี่ล่ะครับผม ก็ให้เขามาชมคลิปนี้ก็ฝากให้พ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ตามอุบลคนสีเกดและก็ทุกๆคนนำเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง
อ่า
เจอกันคลิปหน้าเนาะ ลาแล้วครับ
ฝากไปติดตามตอนต่อไปพี่น้อง
แม่นครับผมสวัสดีครับผม
ครับ
สบายดี